สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาแวะลิ้มลองความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดัง เราอยู่กันที่นายกก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดสาขา1ถนนสายล่างระยอง เป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำซุปเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม และเครื่องแน่นๆจัดเต็มทุกชามครับ เป็นร้านที่ดูอบอุ่นมากเลยนะครับ พนักงานก็บริการรวดเร็วทันใจ เมนูของทางร้านก็มีให้เลือกหลายเมนูเลยนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือหมู เนื้อ แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองแวะมาดูที่ร้านกันได้เลยครับ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลย ทั้งหมูชิ้น ลูกชิ้นและตับมาพร้อมกับน้ำซุปสีเข้มข้น หอมเครื่องเทศ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยครับ ลองแวะมาชิมกันนะครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไป หมูนุ่มละลายในปากเลยครับ ลูกชิ้นก็เด้งดึงอร่อย ส่วนตับก็สุกกำลังดี ไม่เหนียวเลยครับ ร้านนี้เขาใส่ใจเรื่องของวัตถุดิบมากๆเลยนะครับ เลือกใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน ทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวออกมาอร่อยถูกปากจริงๆครับ ท่านใดที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติเข้มข้น แนะนำร้านนี้เลยครับ ถ้าใครได้มีโอกาสได้แวะมาพื้นที่ใกล้เคียงก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ